สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับ krufah อีกแล้วนะคะในวิชาภาษาไทยวันนี้เรามาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกดในวันนี้นะคะที่เราจะเรียนกันอ่ามันมีหน้าตาเป็นแบบไหนและมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ อ่ะนักเรียนเห็นคุณครูไหม เอ๋ อ่าเห็นแล้วนะคะ อ่ะนักเรียนเห็นจอนะคะมาตราตัวสะกดในวันนี้ที่เราเรียนก็ที่จะเรียนกันก็คือมาตราตัวสะกดตรงตามมาตราอ่ะอย่างที่ครูบอกไปนะคะมาตราตัวสะกดเนี่ยมันมีทั้งหมดแปดมาตราด้วยกันซึ่ง เราไม่ได้นับรวมแม่กอกานะคะถามว่ามันเป็นมาตราด้วยไหมเป็นแต่ในมาตราไทยที่เขาเทียบกันนะมาตราไทยเขาจะไม่นับมาตราแม่กอกานะคะเป็นมาตราที่เป็นมาตราตัวสะกดเพราะว่ามันไม่มีตัวสะกด นะคะจำไว้เลยว่ามาตราตัวสะกดมีเพียงแปดมาตราเท่านั้นไม่ใช่เก้านะคะแปดมาตราเพราะแม่กอกามันเป็นมาตราเหมือนกันแต่มาตราไทยไม่นับ เข้าใจไหมคะ เอพอยังจะจำได้กันอยู่เนาะอ่ะเริ่มเรียนกันเลยค่ะ นี่มาตราตัวสะกดวันนี้เนี่ยที่เราจะเรียนคือมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรามาตราถูกไหมคะอ่ะมามาตราแรกแม่กอกา อ่ะแม่กง แม่กลม แม่เกยและแม่เกย อ่าเรามาดูกัน กอกากงกลมเกยเกยมีทั้งหมดห้ามาตราในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะในหัวข้อมาตราตัวสะกดตรงตามมาตราที่ย้ำแล้วย้ำอีกเพราะกลัวนักเรียนลืมนั่นเองอ่าต่อไป มาตราแรกมาตราแม่กอกานะคะมาตราแม่กอกาหรือว่าแม่กาเนี่ยคือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดโดยเราเนี่ยอ่านออกเสียงนะคะเป็นสระเป็นหนึ่งในมาตราแต่ไม่ถือว่าเป็นมาตราตัวสะกดนะที่ครูบอกเพราะมันไม่มีพยัญชนะ มาต่อท้ายนั่นเองนะคะเราถึงเรียกมันว่า มาตราแม่กอกา อ่าส่วนใหญ่แล้วมันจะสะกดด้วยสระนะคะออกเสียงสระเป็นส่วนเป็นส่วนใหญ่เนาะอ่ะต่อไปเรามาดูตัวอย่าง ว่าแม่กอกาเนี่ยมันเป็นยังไง อ่าตัวอย่างค่ะอันแรกเสื้อ เสื้อซอเอื้อเสือเสือไม่โทเสื้อมีตัวสะกดไหมคะ อ่ะยังมองภาพไม่เห็นมันไม่มีตัวสะกดนะคะอ่ะเห็นไหมนี่ซอเอื้อเสือออ่างตัวนี้เป็นสระนะคะไม่ใช่พยัญชนะ อ่าเวลาเราสะกดเห็นไหมซอเอือเนี่ยสระเอือซอเอือเสือไม่โทเสื้อ อ่า ต่อไปค่ะ ยกตัวอย่างนะโต๊ะใช่ไหม ตอโอโตโตไม้ตรี โต๊ะอ่าเห็นไหมคะ เนี่ยเขาเรียกว่ามาตราแม่กอกา เพราะมันสะกดด้วยสระ มันไม่มีตัวพยัญชนะมาต่อท้ายแล้วหรือว่ามีพยัญชนะมาเป็นตัวสะกดนะคะอ่ะต่อไปคำว่าปลา ปอลออาปลาเห็นไหม ไม่มีพยัญชนะต่อท้ายเห็นไหมคะเนี่ยมีสระ สะกดด้วยสระเห็นไหมต่อไปคำว่ามะระมออะมะรออะ ระอามะระ ต่อไปเงาะงออเงาะ พอจะเข้าใจไหมเอ่ยเนี่ยคือลักษณะของมาตราแม่กอกานะคะมันจะไม่มีพยัญชนะมาเป็นตัวสะกดนะคะเพราะส่วนใหญ่แล้วมาตราแม่กอกาจะใช้สระสะกดเท่านั้นเห็นไหมอันนี้สระเอืออันนี้สระโออันนี้สระอาและอันนี้สระอะและอันนี้สระ อ อ่า พอจะเห็นภาพหรือยังอ่านะคะผ่านนะ ต่อไปมาตราที่มีตัวสะกดนี่มาตราแม่กง มาตราแม่กงสะกดด้วยงองูนะคะก็คือมีงองูเป็นตัวสะกดนั่นเองเรามาดูหน้าตาของมัน ตัวอย่างนะคะ คำแรกคำว่ากางเกงเห็นไหมกางเกงกออางอกางกอเองอเกงมีงองูเป็นตัวสะกดมันอยู่ข้างหลังเลยเห็นไหมเป็นตัวสะกดอยู่ข้างท้ายอ่า คำต่อไปคำว่าเตียงตอเอียงอเตียงเนี่ยเห็นไหมมีงองูเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันซึ่งตัวสะกดที่ว่านี้มันจะอยู่ข้างหลังของคำคำนั้นเสมอนะคะ เอาไปคำว่า กุ้งกออุงอกุงกุงไม้โทกุ้งอ่าเห็นไหมเนี่ยมันก็อยู่ข้างท้ายเช่นเดียวกันมันไม่ได้มาอยู่ข้างหน้า นะคะเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขียนคำที่มันเขียนที่เป็นมาตราตัวสะกดอ่ะอ่ะส่วนใหญ่พอมันมีมาตราตัวสะกดคำว่ามาตราตัวสะกดคือมันจะอยู่ข้างหลังนะคะข้างหลังของคำนั้น ต่อไป ลองกองลอองอลองกอองอกองนักเรียนเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม คะต่อไป แตงกวาตอเองอแตงกอวออากวาแตงกวา อ่ะ มีงองูเป็นตัวสะกด นะคะ แม่กลม มีมอม้าเป็นตัวสะกดเราขึ้นมาตราแม่กลมกันนะคะมาตราแม่กลมเนี่ยมอม้าสะกดเพียงตัวเดียว ตัวอย่างค่ะตัวอย่างคำ คำแรกร่ม รออุมอรมรมไม้เอกร่ม อ่ามีเห็นไหมคะนี่นี่นี่มันมีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม มันไม่มีอยู่ข้างหน้าเลยเห็นไหม ที่ครูเขียนให้ดูเนี่ยอ่าคำที่สองโคมไฟ ฟอโอมอโคมฟอไอไฟคำว่าโคมเห็นไหมสะกดด้วยมอม้ามอม้าอยู่ข้างหลังไหมคะอยู่ข้างหลัง อ่า คำว่าฉลามฉลาม baby shark นะคะ อ่ะฉลามชออะชะหอลออามอ หลามฉลามเห็นไหมนี่ก็อยู่ข้างหลังเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรที่มันไม่มันเวลาเราสะกดอะตัวสะกดของมันจะต้องอยู่ข้างหลังมันไม่ได้ไปอยู่ข้างหน้าอ่า ต่อไปส้มสอโอมอสมสมไม่โทส้ม กระเทียม นี่กรออะกระทอเอียมอเทียมให้เราสะกดนะคะให้เราลองสะกดไปพร้อมๆกันกับคุณครูด้วยนะคะนี่เห็นไหมมีมอม้าสะกดเนี่ยนี่มันอยู่ข้างหลังหมดเลยเห็นไหมคะเห็นไหมนี่นี่ เห็นไหมครูทำสัญลักษณ์สีไว้ให้แล้วว่าเนี่ยเนี่ยคือตัวสะกดในมาตราแม่กลมจะต้องสะกดด้วยมอม้า นะ ต่อไปมาตราแม่เกยแม่เกยสะกดด้วยยอยักษ์นะคะมียอยักษ์เป็นตัวสะกด เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะแม่เกยเนี่ยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะตัวเดียวอ่า ตัวอย่างคำแรก เลื่อยลอเอือยอเลื่อยเลื่อยไม่เอกเลื่อยอ่าคำที่สอง ไฟฉายพอไอไฟชออายอฉาย สังเกตยอยักษ์สังเกตยอยักษ์จะอยู่ข้างหลังมันจะอยู่ข้างหลังและสีแปลกกว่าชาวบ้านเขา คำต่อไปกล้วยกอลออวยอกลวยไม่โทกล้วย อ่ากอลออวยอกลวยไม่โทกล้วยเห็นไหมคะยอยักษ์อยู่ข้างหลังเหมือนเดิม ต่อไปเนยนอเอยอเนยอ่าเหมือนเดิมค่ะยอยักษ์สะกดแล้วอยู่ข้างหลังด้วย คำต่อไปอะไรคะพี่บัฟพี่บัฟพี่บัฟฟาโลอ่ะ ควาย พอวออายอควายอ่าเห็นไหมยอยักษ์อยู่ข้างหลังเช่นเดิม มันไม่มีตัวสะกดอ่าเวลาเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดอะคำว่ามาตราตัวสะกดจำนะคะจำอยู่ข้างหลังข้างท้ายของคำคำนั้นเสมอนะคะเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่ามาตราตัวสะกดตัวสะกดก็คือไอ้พวกนี้แหละมันอยู่ข้างหลังอ่ามันมาเสริมให้กับคำคำนั้นนั่นเองให้มันเป็นคำขึ้นมาเออเนี่ยยอยักษ์ ไหม เนี่ยอยู่ข้างหลังหมดเลย อ่ะต่อไปมาตราแม่เกิล แม่เกิลมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะแม่เกิลเกิลนะกอเออวอเกิลเนี่ยวอแหวนสะกด ดูตัวอย่างค่ะ อ่ะดูตัวอย่างนะ คำแรกคำว่าแก้วกอแอวอแก้วไม้โทแก้วอ่า วอแหวนสะกด คำที่สองก้าวกออาวอก้าววอแหวนสะกดเหมือนกัน นี่ คำที่สามมะพร้าวมออะมะพอรออาวอพราวพอรออาวอพราวไม่โทพร้าวมะพร้าวนะคะอันนี้ก็วอแหวนสะกด ต่อไปแมวอ่า แมวนะคะ วออีวิลอ เอ่อขอโทษค่ะ ครูไปสะกดเอ่อคำที่เขาเรียกอะเป็นคำไวยพจน์ของแมว มันคือวิลา อะขอโทษคำว่าแมวมอแอวอแมวนะคะ เป็นวอแหวนเป็นตัวสะกดอะ คำสุดท้ายคำว่าไข่ดาว เออไข่ดาว ขอไอ ขอไอไข่ไม่เอก ไข่ นะคะ ขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่ อาดออาวอดาวอ่าเห็นไหมก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกดหมดเลยนะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าเนี่ยทุกๆมาตรานะคะ ทุกๆมาตราเลยเนี่ยที่คุณครู ทบทวนหรืออธิบายให้ฟังในแต่ละมาตราที่ผ่านมาอ่ะอันดับแรกวันนี้ที่เราเรียนไปแม่กอกา แม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกลมีทั้งหมด ห้า มาตราด้วยกันวันนี้ที่เรียน ซึ่ง ห้า มาตรานี้เนี่ย คือมาตราที่ตัวสะกดตรงตามมาตราทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเพิ่มอีกกี่มาตรา อีก สาม มาตรา นะคะ อีก สาม สาม มาตราหรือ สี่ มาตรา สี่ มาตราขอโทษมี สี่ มาตรานะคะ อีก สี่ มาตรา เราจะมาดูว่าไอ้สี่มาตราที่เหลือเนี่ยมันจะอยู่ในหัวข้อ มาตราที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา แล้วมันจะมีลักษณะอย่างไร ซึ่งวันนี้ที่เราเรียนไปห้าเนี่ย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 จำไว้เลยนะคะว่า อ่าหนึ่งกอกาสองกงสองสามกงเอ่อสาม กลม สี่ เกยห้าเกลเนี่ย ห้ามาตราที่เรียนในวันนี้กอกาไม่มีตัวสะกดส่วนใหญ่ใช้สระนะคะเป็นใช้สะกดด้วยสระเท่านั้นสองแม่กงสะกดด้วยงองูสามแม่กลมสะกดด้วยมอม้าแม่เกยสะกดด้วยยอยักษ์และแม่เกลสะกดด้วยที่วอแหวนอ่าวอแหวนนะคะสะกดด้วยวอแหวนนั่นเองอ่ะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมซึ่ง ที่สอนเรื่องมาตราตัวสะกดเนี่ยมันจะนำไปสู่การสร้างคำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องจำนะคะจะต้องทำความเข้าใจกับมันอยู่บ่อยๆอ่ะเรียนจากคลิปแล้วก็เปิดนักเรียนสามารถที่กลับมาทบทวนได้ถ้าไม่เข้าใจเปิดซ้ำแล้วซ้ำอีกฟังฟังทุกวันฝึกฝนทุกวันนักเรียนก็จะสามารถจำได้แล้วก็แยกได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ย แบบฝึกหัดหรือใบงานเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดเนี่ยนะคะคุณครูจะแปะเอาไว้ในอัลบั้มของกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะแล้วก็แชร์ไว้ให้นักเรียนเหมือนเดิมคุณครูจะแจ้งข่าวสารต่างๆในกลุ่มไลน์ Facebook แล้วก็ ใน YouTube เนี่ยคุณครูจะลงคลิปการสอนไว้ให้นะคะนักเรียนว่างๆนักเรียนสามารถเข้าไปดูได้เลยในนั้นเนี่ยมีหลายๆเรื่องที่คุณครูใส่ไว้ให้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนนะคะที่ตั้งใจเรียนวิชาของคุณครูอ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ